ใบเตยอาร์สยาม เปิดใจครั้งแรกเคยคิดสั้นเพราะหมดค่ากับการเป็นมนุษย์ กลายเป็นคนใหม่แต่หัวใจดวงเดิมสำหรับใบเตยอาร์สยามที่เปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 หลังจากศาลได้อนุมัติประกันตัวชั่วคราวพร้อมกับการหวนคืนบ้านเก่าอย่าง RS รวมไปถึงอาการโรคซึมเศร้าที่มาพร้อมกับการแพนิคจนทำให้ไม่กล้าสบสายตาใคร ซึ่งในวันนี้เจ้าตัวได้เล่าผ่านสีหน้าที่สดใสรวมไปถึงเรื่องราวที่ทำให้ก้าวข้ามในวันที่แย่ๆจนมาถึงวันนี้ได้ยังไง ล่าสุดกลับไปเจอกับเฮีย เอาจริงๆไม่เคยเปลี่ยนนามสกุลต่อให้ชีวิตนี้ไปอยู่ที่ไหนก็ตามเราก็ยังใช้ชื่อนี้ตลอดไม่เคยเปลี่ยนและไม่คิดจะเปลี่ยนในมุมของใบเตยอย่าเรียกว่าอิสระแต่ที่ผ่านมาเราก็ทำงานกับเฮียมาโดยตลอดสำหรับใบเตยเราก็อยู่ที่นั่งมาเกือบครึ่งชีวิตซึ่งเราก็มองตัวเองว่าเราก็ไม่สามารถไปอยู่ที่ไหนได้อีกแล้วยังคงดีใจอยู่กับเฮียมากกว่าอยู่กับครอบครัวของตัวเองเซ็นสัญญาตั้งแต่อายุ 13 ปัจจุบัน 36 แล้ว พอเราไม่ต่อสัญญาชีวิตเราเป็นยังไง สำหรับใบเตยก็ปกติทุกอย่างนะตอนอยู่กับเฮียใบเตยก็ทำทุกอย่างอยู่แล้วไม่ได้แตกต่างอะไรเลยและดวงของเราน่าจะถูกโฉลกกับการมีค่ายเป็นนักร้องจริงๆในธุรกิจเพลงใบเตยไม่ได้เป็นคนแต่งเพลงเป็นไม่สามารถทำเพลงให้ตัวเองได้ไม่สามารถคิดท่าเต้นได้ไม่มีในตัวใบเตยเลยมีหน้าที่ร้องอย่างเดียว ในดินนี้ใครติดต่อใคร ใบเตยมองว่าใจยังอยู่ทั้งสองฝั่งด้วยความใบเตยเหมือนลูกเราคือศิษย์ก้นหม้อโตมากับเฮียใบเตยเชื่อว่าทีมงานเขาก็รักเราเหมือนลูกสาวสิ่งหนึ่งที่เราตัดสินกลับไปเซ็นสัญญาอีกครั้งเฮียพูดมาประโยคนึงว่าเรายังมีศักยภาพชีวิตต้องเดินหน้าเท่านั้นก่อนหน้านี้เราก็คุยกับเฮียว่าตั้งแต่เกิดเรื่องราวในชีวิตเราไม่เชื่อในศักยภาพของตัวเองเราไม่อยากจะกลับมามีชื่อเสียงแต่เฮียเป็นคนที่กลับมาทำให้เรามีพลังเริ่มตั้งแต่งานสงกรานต์และต้องบอกก่อนวันที่หมดสัญญาคือวันที่โดนแจ้งข้อกล่าวหาเลยประโยคแรกที่คุยกับเฮีย ตามในคลิปที่เห็นคือเฮียคุยกับลูกสาวคนนี้เยอะมากก่อนจะเจอเฮียเรายังคิดว่าเราร้องไห้แน่ๆแต่กลายเป็นเข้มแข็งไม่อยากเศร้าอยากให้ทุกคนมีความสุขไปกับเราแต่เฮียกลับน้ำตาซึมกอดเราเท่าที่จำได้เฮียบอกกลับมาอยู่บ้านเรานะแต่ใบเตยก็บอกกับเฮียว่าตอนที่เกิดปัญหามนทำให้หนูรู้สึกหมดค่าความเป็นมนุษย์มากๆไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองแทบไม่คิดว่าเราจะกลับมาทำได้ไหมเพราะเฮียทำให้เรากลับมามีความมั่นใจมากๆและเฮียบอกให้มองหน้าลูกไว้นั่นคือพลัง ย้อนกลับสิ่งที่เจอหนักแค่ไหน หนักที่สุดในชีวิตเรารู้สึกว่าเราเป็นคนขยันมาตลอดชีวิตนักร้องลูกทุ่งสุจริตที่สุดรายได้ทั้งหมดผ่านบริษัทไม่มีไปทางอื่นแน่นอนแต่พอมาเจอเรื่องนี้นี่เหรอผลของการที่เรากตัญญูและขยันเราทำงานตั้งแต่อายุ6 ขวบทุกบาททุกสตางค์มาจากการเป็นนักร้องสุดท้ายไม่ได้โทษใครเพราะมันถูกกำหนดมาแล้วไม่มีทางหลีกเลี่ยงเอาจริงๆสิ่งที่ทำให้เราได้รู้คือเรื่องกฎหมายที่มีขั้นมีตอนที่คนส่วนใหญ่ไม่มีใครรู้อยู่ข้างในนั้น5 เดือน พูดไม่ได้เลย แต่ได้รับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีอยู่เพื่อรักษาชีวิตเพื่อออกมาเจอลูก ส่วนในเรื่องของน้ำตามันเยอะมากๆจนรู้สึกว่าจนไม่รู้จะพูดคำไหนร้องไห้อย่างเดียวเอาจริงๆทำมาช่วยทุกอย่างสวดมนต์4 เวลาจำได้ทุกบทเครียดสุดๆนึกถึงอะไร หน้าลูกคันนั่งสมาธิขอให้เห็นหน้าลูกในนิมิตทุกวัน เคยคิดข้ามไปว่าไม่อยากอยู่แล้ว วันแรกๆเลยมันเป็นธรรมดาที่เจอเรื่องหนักที่สุดส่งไปถึงอารมณ์การเปลี่ยนแปลงครอบครัวเราไม่เคยเจอการสูญเสียการพลัดพรากอันนี้เป็นครั้งแรกและการไปอยู่ในนั้นคนส่วนใหญ่จะเป็นอารมณ์คล้ายๆที่ใบเตยเจอวูบแรกๆมันก็ไม่ไหวมันไม่ได้ติดกันแบบธรรมดาแฟนของลูกกับพี่แมนคือเกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันปีเดียวกันเราทั้งสองพี่น้องเริ่มมีแฟนพร้อมๆกันแต่มันคืออารมณ์หนึ่งเท่านั้นสุดท้ายเราคือผู้ป่วยจิตเวชซึมเศร้าในนั้นมีคุณหมอดูแล อะไรที่ดึงตัวเองกลับมาว่าฉันไม่คิดเรื่องนี้แล้ว เอาจริงๆที่ผ่านใบเตยไม่เคยคิดเลยสำหรับเรื่องแบบนี้ไม่ว่าจะเจอดราม่าอะไรแต่ว่าด้วยความเป็นซึมเศร้าขึ้นมามันวูบขึ้นมามันออกมาจากตัวเราเราก็ต้องสู้ด้วยตัวเราอย่างแรกบอกตัวเองให้นึกถึงหน้าลูกเท่านั้น วันที่ศาลอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว มันเป็นฝันที่ไม่กล้าฝันเราไม่รู้ว่าการขึ้นศาลวันนั้นเราจะไปทิศทางไหนเราลุ้นมากเพราะตั้งแต่เกิดเรื่องใบเตยไม่เคยคิดว่าในชีวิตจะมีความโชคดีอีกเราไม่คาดหวังอะไรกับชีวิตพอท่านพิพากษาบอกอนุญาตเราสุดเลยร้องไห้ยกมือไหว้ตาช่างแห่งความยุติธรรม อยากลูกเราเขาถามถึงคุณพ่อไหม ก่อนหน้านี้มีถามและเพิ่งมารู้ว่าเขารักป๊าป๊ามากเขาจำได้ตลอดแต่พอตอนนี้ระยะเวลาห่างมันค่อนข้างนางอาจจะมีน้อยลงแต่ถ้าเขาเปิด iPad จะถามเมื่อไรจะกลับมาเราก็บอกว่าทำงานอยู่ต่างประเทศมันค่อนข้างลำบากใจ สามีเป็นยังไงเวลาไปเยี่ยม มันก็เราเข้าไปให้กำลังใจกำลังใจสำคัญมากๆคนข้างนอกมีความสุขมันก็ส่งผลให้คนข้างในมีความสุขด้วยซึ่งเอาจริงๆที่ผ่านมาเจอที่ศาลพี่แมนเขารู้ว่าเราสตรองแค่ไหน แกขอบคุณหนูตลอดแกดีใจมากๆที่หนูออกมาอยู่กับลูกนั่นคือสิ่งที่แกมีความสุขแล้วด้วยความเชื่อมั่นของกันและกันเราจะผ่านตรงนี้ไปได้ พอออกมาแล้วแพนิคสายตาจากสังคม มันเป็นเรื่องปกติตอนเราเข้าอยู่ในนั้นก็ต้องปรับตัวพอออกมาก็ต้องปรับตัวเหมือนเรามีโลกสองใบข้างนอกกับข้างในออกมาแรกๆก็มีอาการซึมเศร้าร้องไห้3 เดือนแรกยังงงกับชีวิตจากคนที่มีทุกอย่างครบ perfect ในวันที่ออกมาต้องรับทุกอย่างคนเดียวความจริงออกมาจะไปอยู่วัดแต่พอออกมามีงานจ้างยังตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเอาจริงๆเรื่องสายตาคนก็ส่วนหนึ่งแต่เรายังงงๆเพราะเราไม่ได้สะอมอะไรเราเจอสิ่งที่กระทบจิตใจมันทำให้ความจำบางส่วนเลอะเลือนยังไม่กล้ารับอะไรสักอย่างเดือนหนึ่งเราอยู่แต่ในบ้าน ไม่เจอใครเลยและการกลับมาร้องเพลงมันคือการระบายความเครียดออกไปแต่สิ่งที่ปรับคือสายตาอยู่ในนั้นเราร้องไห้ตลอดเวลาดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ